สิทุกคน นี่ผมได้ผสมแบบ สารปรุงแต่งอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ดูสีแบบ ตอนนี้กลิ่นมานี่แบบ กินแทนปลาได้ไหมทุกคน หอมเลย
พักเหยื่อไว้ในภาชนะที่เราใส่เนี่ย สัก1 ชั่วโมงให้มันคลายความร้อนออก
โอ้โหนี่เทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคเลยนะครับทุกคนไม่ได้เปิดกล้องเลย
คันเดียวครับ
วัดแล้วโดดเลย นะยี่สก ตัวนี้น่าจะมีแบบแตะสี่ พอท้องมันกลม โอเคเหยื่อลุงพันธุ์ ทำงาน มาอีกแล้ว โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนมาตกปลานะฮะ วันนี้ผมอยู่กับลุงพันธุ์
สวัสดีครับ
แล้วลุงพันธุ์ก็จะ มาสอนวิธีการ ผสมเหยื่อลุงพันธุ์เลยนะครับทุกคนอีกหน่อยผมก็จะปั่นให้ทุกคนได้ละ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูดีกว่าว่า สีมันเป็นยังไง ดูสิทุกคน นี่ผมได้ผสมแบบ สารปรุงแต่งอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ดูสีแบบ ตอนนี้กลิ่นมานี่แบบ กินแทนปลาได้ไหมทุกคน หอมเลย โอเคลุงหลังจากผสมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรต่อนะครับ
ก็ นำเข้าเครื่องปั่น
อ๋อเราก็ไปปั่นได้เลยนะ
เราก็มาปั่นได้เลย
ผมเป็นนักเรียนคนแรกเลยนะทุกคนที่มาแบบ ลุงพันธุ์สอนอย่างนี้ ส่วนถ้าเกิด ใครสนใจ อยากจะ เรียนวิธีการปั่นของสไตล์เหยื่อลุงพันธุ์ลองทักไปถามลุงพันธุ์ได้ครับเผื่อลุงพันธุ์เขาจะแบบ เปิดคอร์สที่ราคาไม่แรงเชื่อผมไม่แรงแน่นอน สไตล์ลุงพันธุ์เน้นแบ่งปัน เน้นมิตรไม่เน้นรวย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยดีกว่าทุกคน ว่า จะต้องละเอียดประมาณไหนเดี๋ยวให้ลุงพันธุ์บอก มาทุกคนเดี๋ยวลุงพันธุ์ เราจะเอาเหยื่อเราเนี่ย ไปลงเครื่องปั่นกันเลยดีกว่า โอ้ตื่นเต้นทุกคน มา เดี๋ยว โอเคเราก็มาเข้าเครื่องปั่นกันเลย
ตักเหยื่อที่เราผสมแล้วลงถังได้เลยครับ
ใส่เหยื่อลงถังไปเลย เราจะสังเกตจากอะไรลุงว่าเราปั่นพอแล้วอ่ะ
ดูความละเอียดของเหยื่อถ้ามันยังเป็นเม็ดๆอยู่ก็ ต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งคนรอดูให้มันละเอียด
ต้องใจเย็นนิดนึง ปลานิลชอบความละเอียดนะครับทุกคน
อันนี้เริ่มละเอียดแล้ว
อ๋อ ประมาณนี้เลย โอ้
ตรงนี้ก็มีความละเอียดแล้วถ้าเกิดเรา คิดว่าละเอียดจนพอแล้วเราก็ เอาแค่นี้ก็ได้
อืม โอเค
และทีนี้ลุงจะบอกวิธีสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ หลังจากที่เราปั้นเหยื่อแล้วเนี่ย ให้น้าเอสังเกตดูว่าเหยื่อมันจะมีความร้อน
เดี๋ยวผมขอจับหน่อย เออใช่ลุงมีความร้อน
เพราะฉะนั้นให้เรา พักเหยื่อไว้ในภาชนะที่เราใส่เนี่ย สัก1 ชั่วโมงให้มันคลายความร้อนออก
โอ้โหนี่เทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคเลยนะครับทุกคน
เพราะว่าอะไรคือถ้าเหยื่อมันมีความร้อนเนี่ยกลิ่นเหยื่อที่เราทำออกมาเนี่ยมันจะเปลี่ยน
โอ้โห อืม
มันช่วยได้อีกเรื่องหนึ่งสำหรับเทคนิค ที่ลุงปั้นเหยื่อ มาตลอดนะ
โอ้ นี่คือการใส่ใจความละเอียดของเหยื่อลุงพันธุ์นะฮะ ที่จะออกมาให้ทุกคนตก สุดยอด บอกใส่ใจตั้งแต่เรื่องวัตถุดิบเลย
ต้องใส่ใจครับ
โอ้โหสุดยอด ตั้งแต่ขนมปังยันลำแล้วก็ส่วนอื่นๆที่เรามาผสมบอกเลยทุกคน สุดยอด อันนี้เราก็จะพักไว้ ประมาณ1 ชั่วโมง
ประมาณ 1 ชั่วโมง
ให้ความร้อนมันคลายตัวก่อน
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่พักปุ๊บเราแพ็คใส่ถุงเลยหรือว่าเรา เก็บเลยอ่ะ กลิ่นเปลี่ยนแน่นอน
เพราะมันจะมีไอความร้อนดันขึ้นมา
อืม
เพื่อเกิดไอน้ำพอเกิดไอน้ำปุ๊บเนี่ย เหยื่อที่เราจะเก็บไว้ได้นานมันก็กลับเก็บได้ไม่นานมันก็จะมีกลิ่นเปรี้ยว
อืม ใช่มันก็จะเสียง่ายนั่นเองทุกคน เนี่ยครับความละเอียดก็จะประมาณนี้เมื่อกี้เสียงมันดังไปดู ละเอียดมากทุกคน
นี่ลุงยังไม่ได้เปลี่ยนใบนะทำมาแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนใบ
เลย เดี๋ยวมีใบซิ่งอีก
ใบที่
<laughs> ใส่ใจเย็นใบปั่นนะครับทุกคน
ทำไมถึง ให้เป็นใบปั่นบางๆแบบนี้
<laughs> นี่ทุกคนบอกเลยใบซิ่ง
ใบ
ทำไมถึงมันต้องบางนะครับลุงพันธุ์มันมีข้อดียังไง
คือมันหนึ่งเลยถ้าเกิดเราทำให้มันบางแล้วคมผิวเนี่ย ใบที่มันปั่นเหยื่อที่มันเฝือที่มันตีเหยื่อเนี่ยมันจะมีความละเอียด มากขึ้น
อืม
แล้วลดแรงต้านทำให้มอเตอร์เราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นาน
โอ้ Save อุปกรณ์ save เครื่องมือเราด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะ สิ่งที่ทำออกมามันมีเหตุและผลมันมีข้อดีในตัวของมันเอง
สังเกตได้ว่า เฟี้ยวเลยบาง แล้วก็คม
ใบบางคม
โอเคเพื่อมาตรฐานนั่นแหละครับมาตรฐานของเหยื่อที่ออกไปถ้าเกิดอุปกรณ์เราแบบมันเสื่อมเร็วอ่ะ
ใช่ใช่
การปั่นเหยื่อความละเอียดของเหยื่อเรามันก็จะเปลี่ยนไป เพื่อที่จะคงมาตรฐานได้ดีก็ modify ใบนิดหนึ่ง
อันนี้ลุงบอกทุกอย่างไม่มีกั๊กนะครับ
โอ้สุดยอด แค่นี้ ผมว่าทุกคนก็ได้อะไรเยอะแล้วสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ แค่นี้โห ไม่มีใครรู้เลยนะครับน้อยคนที่จะรู้ ว่าปั่นแล้วมันร้อน แล้วเก็บเลยไม่ได้เราต้องพัก โอเคเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากลุงพันธุ์แล้วก็ที่สำคัญผมได้วิชาจากลุงพันธุ์มาเต็มๆแล้วครับใครสนใจเหยื่อหรือว่า จะอยากเรียนแบบผมลองทักหาลุงพันธุ์เดี๋ยวผมขึ้น Facebook ให้ราคาไม่แรงแน่นอนทุกคน ไปะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราได้มาสนุกกันว่า เหยื่อลุงพันธุ์กับผมจะตะลุยกันยาวนานแล้วก็ขายด้วยครับทุกคนไปเลยบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ ผมไปเรียนทำเหยื่อมา เหยื่อลุงพันธุ์ แล้วก็ให้พี่หนึ่งมาลงครับวันนี้ มาซ้ำวันนี้แมคโครไม่อยู่แล้วเมื่อวานแมคโครมาดำน้ำปลาหนีหมดเลย
เมื่อวานโคเล่นแย่เลย
แมคโคร เล่นดำน้ำเลย
ปลาหายหมดเลย
โอเคนะครับวันนี้พี่หนึ่งมาลงแล้วก็ มีแต้มแล้วเดี๋ยวมาดู
วันนี้ไม่ฟาวแล้วจ้า
วันนี้ไม่ฟาวครับ
วันนี้หวานเจี๊ยบจ้า
มาดูแต้มก่อนครับพี่หนึ่งลงแต่กี่โมงนะ
9 โมง
9 โมง ตอนนี้เที่ยง ดูแต้ม โอ้ยอะไรครับเนี่ย มีปีศาจ โอ้โห
ไม่ธรรมดาเลยแหละ
โอ้โหวันนี้ มียี่สกครับแล้วก็
ตัวเมื่อวานนี้เนี่ย
ปลานิล
ตอนซ้ำมาลองของใหม่
โอ้ปลานิลตัวนี้ไซส์โลกว่า
โลกว่า
โอ้
ไม่ธรรมดา
ธรรมดาครับวันนี้
เมื่อ วานหลุดได้วันนี้ก็ต้องหลุดได้แต่เสียใจวันนี้ มัดเบ็ดมาใหม่
เต็มคาราเบลเลย
ไม่มีทาง
พี่หนึ่งแหมเอาเรื่อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าพี่หนึ่งจะงัดอีกสักกี่ตัว แหม อีกแล้วครับปลานิลลอยมาเลย โอ้โหเดี๋ยวลุงพันธุ์ทำงาน มาแล้ว เรียบร้อย
นะเริ่มสงสัยเราแล้ว
มาอีกหนึ่ง
เราก็เปลี่ยนเหยื่อสู้หน่อยวะ
<laughs> เรื่อยๆช่วงบ่ายจะกินห่างตัวหน่อยนะครับ แต่ก็พอมีตัวกิน
ไอ้นี้ก็ประมาณ3 ตัวโลเอ้ย2 ตัว
สองตัว
2 ตัวโล
นี่น่าจะ6-7 ขีดแล้วมั้ง
ใช่
ปลามันอ้วน มาครับทุกคน ไม่ได้เปิดกล้องเลย
คันเดียวครับจบ
วัดแล้วโดดเลย นะยี่สก ตัวนี้น่าจะมีแบบแตะสี่ พอท้องมันกลม โอเคเหยื่อลุงพัน ทำงาน มาอีกแล้ว กับบ่อลุงหมอ100 ไร่นะครับทุกคน มาโอเค ใสสวยๆ น่าจะมีแตะสี่ตัวกลมบล็อก สำหรับคลิปนี้ผมทำไฟล์หายมั่งอะไรมั่งเมื่อวานก็ไปลงตกกับน้าหนึ่งก่อนครับก็เมื่อวานก็ได้ปลานิลมาตัวเดียวเอง พอวัดตัวหนึ่งพอแมคโครตื่นเริ่มทำงานปุ๊บลุงหมอเขาแบบปรับพื้นที่ ริมบ่อก็เลย แมคโครลงน้ำปลาก็เลยแตกตื่นหายหมด ก็เลยไม่เป็นไรวันนี้ก็ไปซ้ำก่อนแต่วันนี้ช่วงเช้าผมไม่ว่างผมไปเรียนทำเหยื่อกับลุงพันธุ์ แล้วก็ให้พี่หนึ่งไปซ้ำก่อน ก็พี่หนึ่งก็ได้ก่อนผมไปก็ได้มาหลายตัว เลยอะเป็น10 แต้ม แล้วก็มียี่สกไซส์น่าจะ 3-4 โลตัวหนึ่ง ก็ พอผมเรียนเสร็จผมก็เอาเหยื่อที่ผมเรียนอะไป ตามสมทบพี่หนึ่งไปที่บ่อ ก็มีเวลาลองลงไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง กดยี่สก ปรากฏว่าไซส์5 กิโลพอดีเลยครับทุกคน ยี่สกตัวกลมบอกเลยก็ร้อนวิชาครับ ก็เอาเหยื่อที่ปั่นณต้นคลิปเลย ไปลง test เลย ก็โอเคขอบคุณลุงพันธ์มากครับแล้วก็ ใครสนใจเหยื่อก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ถุงละ50 บาทครับฝากอีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับคนที่ชอบลงเขื่อนลงอ่างที่เขื่อนกระเสียวครับ มีแพป้าเล็กครับถ้าเกิดซื้อเหยื่อลุงพันธ์เข้าไป แพป้าเล็กป้าเล็กจะลดราคาค่าแพให้พิเศษเลยนะครับป้าเล็กจะคิดราคาเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับ ทีมงานลุงพันธ์ขอแค่ซื้อเหยื่อลุงพันธ์ไปตกก็ได้เป็นทีมงานลุงพันธ์แล้วฮะ ก็โปรโมชั่น1 วัน 1 คืน800 บาททุกคน ถูกกว่านี้ผมว่าไม่มีอีกแล้วนะครับ เขื่อนกระเสียวสุพรรณบุรีครับแล้วก็สำหรับคนที่ไป เข้าเช้าออกเย็นก็600 บาทครับ ก็โคตรถูกเลยครับสำหรับเผื่อใครอยากตกเขื่อนตกอ่างก็ ไปแพป้าเล็กได้ทุกคน